วัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ มารีวิวหนังสือพิมพ์มติชน ฉบับวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ขอบคุณมติชนนะครับผม ขอบคุณมติชนครับ เราเรามาเริ่มจากด้านบนไล่ลงมาก่อนเลยนะครับผม เมื่อวานนี้ก็เป็นวันครบรอบ เก้าสิบ ปี พระราชินีสิริกิติ์นะครับ ถวายพระพรครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นประธานจุดพิธีเทียนถวายพระพรชัยมงคลนะครับ เนื่องในครบรอบ เก้าสิบ ปีของท่านนะครับ ของพระราชินีสิริกิติ์เมื่อที่ท้องสนามหลวงเมื่อวานนี้นะครับ ในหลวงรอสิบในหลวงรอสิบ ไปทำบุญนะครับ ให้พระราชินีนะครับ ให้เสด็จแม่ของท่าน ครบรอบ เก้าสิบ ปีนะครับ เก้าสิบ ปิติ เก้าสิบ พรรษา พระพันปีหลวงในหลวง พระราชินีเสด็จทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทั่วไทยจุดเทียนถวายพระพรนายก นำทำบุญจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับกทรยกทุนความคิดใหม่ สี่ มาตราบิ๊กตู อยู่ถึงปี เจ็ดสิบ ยาวไป ชาติชายย้ำนับจากมิยอ หกสอง ให้ดูทุกวรรคบันทึก ไม่ครบจรัญเปิดสามแพร่งเริ่ม หกสิบ ก็ได้ อุปมาค้างคาวกลายเป็นนก เพื่อไทยลั่น สิบห้า สคปิดฉากสูตร ห้าร้อย อันนี้เว็บพนันฟอกเงิน พนันฟอกเงินนะครับ นำธุรกิจก่อสร้างหลายพื้นที่ ยึดทรัพย์ได้ สี่สิบหก ล้าน ต้นทุนทำธุรกิจเพิ่มบาน เอส เอ็ม อี เซ็ง ทั้งดอกเบี้ย ค่าไฟ ค่าแรงนะครับ คลังดีเดย์ห้ากันยาลงทะเบียนคนจนรอบใหม่นะครับ ลองเผาโฟม อันนี้ Mountain B เนาะ ชัชชาติเล็งปรับผังเมืองกทมใหม่ วิ่งผ่านถนนข้าวสารห่วงกลิ่นกัญชาฟุ้ง โอเค อันนั้นอีกทางหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ นี่เรื่องของประยุทธ์ แปด ปีครับ อาจารย์อ่านเกม สภาถกพิเศษ แปด ปีที่นับไม่เป็น เออ นั่นน่ะสิ ราษฎรไปต่อเดินหน้าประชาธิปไตยสู่สนามเลือกตั้งนะครับ อันนี้ก็เมื่อม็อบวันที่ สิบ สิงหาที่ผ่านมานะครับ แม้ไม่มีรุ้งปนัสยา แม้มีไม่มีเพนกวิน อยู่บนเวทีคนนี้ติดตามเห็นครูใหญ่ขอนแก่นได้ยินเพลงสามัญชน ก็คึกคักนะครับ อ่าเผื่อใครอยากจะไปเที่ยวนะครับเผื่อใครอยากจะไปเที่ยว เที่ยวตามรอยบุพเพสันนิวาสสองนะครับ ทางมติชนเขาก็จัดเนาะ เอ็ม ไอ ซี Walking Trip ฝรั่งยุคศิวิไล ถิ่นฐานอเจ้านะครับ ใครสนใจก็ สแกน คิว อาร์ Code สำรองที่นั่ง เขาเป็นการเดินนะ วันอาทิตย์ที่สี่กันยายนสองห้าหกห้า แปดโมงถึง สิบสามนาฬิกาเออผมก็น่าไปเหมือนกันนะฮะ อันนี้กำเนิดวรรณก่อเกิดวรรณคดีไทยอ่ะ ก่อเกิดวรรณคดีไทยนะครับหอศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับอ่ะเผื่อติดตามใน Facebook ศิลปวัฒนธรรมครับผม เอ่อ ยังคนมาเป็นข่าว เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อม เอส เอ็ม อี โอดปัจจัยลบลุมเล้าเสนอคัดแยก กลุ่มช่วยค่าไฟนะฮะ ขึ้นค่าแรง ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นายจ้างรับได้ ธกส.ตรึงดอกเบี้ยภาคเกษตรแบงก์พาณิชย์ทยอยปรับ สันติพร้อมพัฒน์แจงที่มาบัตรคนจนสิบหกล้านเออ มาริกาบุญมีตระกูลประชาธิปัตย์ที่ปรึกษากระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์โชว์แผนรับวิกฤตเศรษฐกิจ หยุดยาวโปรดันพัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางเหนือนะครับ ขาดแรงงานเหนือไม่รุนแรงท่องเที่ยวท่องเที่ยวนะ อันนี้ทางเรื่องของยางนะครับผู้อำนวยการเศรษฐกิจการยางยางประเทศไทยสงครามสะเทือนราคายาง หวั่นพื้นพื้นที่ปลูกเจอท่วมหนัก ลุ้นโตกามกิจกรรมเศรษฐกิจกทม.จัดแถวผับสกัดไม่ซ้ำรอยสัตหีบ อันนี้ใครเอ่ย แอนนาเยี่ยม แม่ที่บ้านวัยเด็ก สมัยนอนกุฏิแม่ชีนะครับ This is life นี่คือชีวิตครับ มันก็ต้องทุกๆสุขๆธรรมดา ประสบความสำเร็จยินดีด้วยครับ ท่วมภูซาง น้ำป่าสายน้ำบงไหลท่วมบ้านเรือนตำบลสะพงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา ตั้งแต่เช้ามืดบริเวณกว้างทำให้ ชาวบ้านไม่สามารถเก็บของหนีทันได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งช่วยเหลือเอ้าว่าไงเรื่องน้ำ เรื่องน้ำครับอืม ชัชชาติ นี่ไม่มีอะไรผ่านนะครับ รถไฟหน้ามืดจ่ายภาษีที่ดินเพิ่มสิบเท่า เข็มสี่ นายฟูมิโอะคิเชดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เข้ารับวัคซีนโควิดเข็มสี่ ยำผักสลิดจาน แซ่บจี๊ดแห่งฤดูฝน นาวาร่าแบ็กเอดิชั่นเสริมแกร่งแต่งตัวใหม่ American Factory เมื่อจีนเข้าไปตั้งโรงงานในอเมริกา อันนี้เป็นสารคดี Netflix นะครับ โอ้โห ดีมาก ดีมากนะครับ แฟนรายการไม่น่าเชื่อนะ สารคดีนี้ สองสาม ปีแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าจีนนี่บุก ธุรกิจในสหรัฐเลยนะครับ แนะนำเลยใครดู Netflix ก็เข้าไปนี่เลยครับ American Factory นะครับ ดีมากๆเลย อ่ะกอล์ฟอะไรอ่ะ เจ เจ สปอนโปรอเมริกัน พัดลูก พัดลูก ที่หลุม สิบแปด ปิดท้ายด้วยสกอร์ แปด อันเดอร์ นำแข่งขันกอล์ฟ พี จี เอ น่าจะมีข่าวมวยไทยหน่อยนะ มติชนไม่ค่อยมีข่าวมวยไทยเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่เป็นกอล์ฟฟุตบอลเทนนิส เงินเฟ้อดอกเบี้ยขาขึ้นทางสองแพร่ง สำหรับผู้กำหนดนโยบาย โอ้อันนี้มติชนนี้แน่นอนเลย ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องโบราณคดีพวกนี้นะครับ เช็คอินปราสาทหินถิ่นอีสาน จากโคราชถึงบุรีรัมย์ สำรวจวิมายปุระข้ามกาลเวลาณภู พนมรุ้งนี่ไปเที่ยวได้หลายที่เลยครับ ถ้าใครชอบเที่ยวปราสาทอย่างนี้นะ ปราสาทหินพิมายนี่ผมก็ไปหลายครั้งแล้ว พนมรุ้งนี่ไปสองครั้งละ น่าเที่ยวมากนะครับ ถ้าไปกับมติชนก็จะได้ความรู้ โอ้ นี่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  นี่เขามีทัวร์นะ เผื่อใครอยากไปนะครับ ทัวร์สุดยอดปราสาทหินถิ่นอีสานใต้ นครราชสีมา บุรีรัมย์นะครับ ไปหลายที่เลย นี่ฮะ ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทปลายบัตร พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพิมาย พระนอน หินทรายศิลปะธาราวดีอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี อันนี้ผมเคยไปอยู่อำเภออะไร อยู่ในโคราชเลยสีคิ้วไปหน่อย หมื่นสอง นะครับ หมื่นสอง เก้าร้อย พักเดี่ยวเพิ่มอีก หนึ่งพัน มาโปรโมชั่นคู่ลดทันที หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ Facebook มติชน อะคาเดมี่ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ อันนี้ สามสิบ ชุดในโลกรายการรุ่นพิเศษ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกประมูล ให้ยี่สิบสองมูลนิธิ โอ้โห นี่กี่ ไลกาปกติ อย่างธรรมดานี่ก็เป็นหลายแสนนะ ถ้ารุ่น edition ขนาดนี้มันจะเท่าไหร่กันนี่ อือหือ รุ่นไลกาพิเศษ เรเน่เซเวเกอร์ฟาดแรงเรียกสินค้าชะลอวัยขยะ ทำให้ผู้หญิงไร้ค่าเมื่อแก่ บิ๊กตู่อ่ะมาดูตรงนี้ก่อน น้ำหล่นใส่รถเอาอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครับ ถนน พระรามสอง วิศวกรโยธาชำนาญพิเศษกรมทางหลวงพ่อคณะลงพื้นที่ สำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุโครงการก่อสร้างทางด่วนถนนพระรามสอง ใกล้นวรัตนรมรีเจนต์แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนที่เกิดน้ำขัง สายงานทางด่วนไหล หล่นใส่คากระจกแตกเสียหาย ดูซิใครเป็นผู้รับเหมาเนาะ หลายครั้งเลยนะครับเนี่ยแถวพระรามสองเนี่ย วันก่อนก็อะไรที่กับรถ ตกลงมา ถล่มมาคนเสียชีวิต บิ๊กตู่อ่ะว่าไง ชวนไม่ยืนยันกฎหมายลูกเสร็จทันสาธิตปิตุเตชะชี้ร่วมวันเดียว จบยันเป็นเอกสิทธิ์ไม่ถกสภาผอ.พลังประชารัฐโยนวิปคุมเสียง เพื่อไทยประเสริฐจรงทองย้ำจุดยืนหารหนึ่งร้อย วิปฝ่ายค้าน ยันไม่เป็นองค์ประชุมสุทินคลังแสง งัดเกมอภิปรายยื้อนับองค์สู้พิเชษเชื้อเมืองพาน ย้ำสิบเจ็ดสิงหายื่นตีความแปดปีนายก ไอลอยกกรท ห้ามนั่งแปดปี ประยุทธ์ห้ามนั่งแปดปีนะ อ้างวิษณุยันคอรมอ อำนาจเต็ม ชาติชายยกมาตราสี่นับปมแปดปี เริ่มเป็นตอนไหนก็นับตรงนั้นนะทำไมมันทำให้มันยุ่งยากเนาะ ประยุทธ์ก็เป็นมาจะแปดปีละ สองสองเทอมอ่ะถ้าเป็นประธานาธิบดีก็สองเทอมละ พอละ หน้าสิบหกนะครับหน้าสุดท้ายประชาชาติธุรกิจจัดสัมมนาครับ ถอดรหัสลงทุนถอดถอดรหัสลงทุน ยุคดอกเบี้ยขาขึ้นคงต้องติดตามไลฟ์กันนะน่าจะมี พุธสิบเจ็ดสิงหาคมสองห้าหกห้า สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นะครับหรือใครอยู่ในกรุงเทพก็ไปก็ได้นะ สแกนจากที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าประชาชาติธุรกิจเข้าสู่สี่สิบหกปีแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย สุดยอดมากหนังสือพิมพ์ธุรกิจ นะครับอ่ะขอบคุณมติชนนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ